คลิปที่ผู้ปกครองจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นคลิปแสดงวิธีการสอน ตามแนวทางมอนเตสซอรี่วิถีตีตรง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่ห้า ในหมวดกิจวัตรประจำวันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องการพับผ้านะคะ เราไปดูกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบผ้าชิ้นที่หนึ่งนะคะ ออกมาวางนะคะ แล้วใช้นิ้วนะคะ ลูบไปทางขวามือนะคะ แล้วให้เด็กๆพับขึ้นนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆทบทวนโดยการใช้นิ้วมือลากซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เพื่อดูว่ามุมของผ้าเท่ากันหรือไม่ เสร็จแล้วให้เด็กๆนำไปวางนะคะ เราจะได้ผ้าเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มาดูผ้าผืนที่สอง ให้เด็กๆใช้นิ้วนะคะ ลากเหมือนเดิมนะคะ แล้วพับขึ้นนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆรูดนิ้วอีกหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ จิ้มตรงจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วลากขึ้น พับเข้าหากัน เด็กๆจะได้ผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ผ้าผืนที่สามนะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วนะคะ ลากทะแยงขึ้นไปทางด้านบนนะคะ ใช้ขวามือทางด้านซ้ายนะคะ พับผ้าไว้นะคะ แล้วจับมุมผ้าด้านล่างนะคะ พับประกบขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นใช้นิ้ว รูดอีกหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆก็จะได้ผ้ารูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ผ้าผืนที่สี่นะคะ ให้เด็กๆทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้นิ้วนะคะ ลาก ขึ้นทะแยงนะคะ แล้วใช้มือทางด้านซ้ายนะคะ พับไว้นะคะ พับผ้าขึ้น ตรวจสอบนะคะ ความตรงของมุมผ้านะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆหมุนผ้านะคะ แล้วใช้นิ้วลากขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆก็จะได้ผ้าสามเหลี่ยมอีกหนึ่งผืนนะคะ ผ้าผืนสุดท้ายนะคะเด็กๆจะไม่มีเส้นอะไรเลยนะคะให้เด็กๆนะคะพับตามความถนัดนะคะของเด็กๆนะคะ คุณครูนะคะจะพับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนสาธิตวิธีการเก็บผ้า
รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ